สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนขั้นตอนนะครับการถอนเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือว่าต้นทุนของเราถ้าวันหนึ่งเราฝากเงินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเราไม่ไม่สนใจกับระบบการเงินแบบนี้นะครับ เราไม่ถนัดนะครับ อยากจะถอนเงินออกก็สามารถทำได้ตลอดเวลาครับผมนี่คืออิสระทางการเงินของจริงนะครับอ่ะขั้นแรกเราไปดูกันก่อนเลยนะครับ ก่อนจะทำการถอนเงินได้นะครับอ่าอยากให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมสอน เค วาย ซี นะครับ ถ้าใครยัง เค วาย ซี ไม่ผ่านจะไม่สามารถทำการถอนเงินได้อ่ะผมจะพาไปดูนะครับ กดไปที่ My Profile นะครับ เรามาดูว่าเรา เค วาย ซี ผ่านหรือยังนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นคำว่า Approve แบบนี้นะครับ แสดงว่า เค วาย ซี ผ่านนะครับ โอเค เราจะไปที่เมนู เอ็ม ที โฟร์ Account กันครับ เพื่อไปทำการถอนเงินกันครับผมเรามาดูนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่คำว่า เอ็ม ที โฟร์ to Wallet จะตรงข้ามกับการฝากเงินนะครับ การฝากเงินเนี่ย เราจะไปที่ Wallet to เอ็ม ที โฟร์ เพื่อเอาเงินเข้าพอร์ตเทรด แต่ตรงนี้ครับ เราจะเอาเงินจากพอร์ตเทรดกลับเข้าบัญชีส่วนตัวของเราเพื่อมาใช้จ่ายนะครับ เรามาที่ เอ็ม ที โฟร์ to Wallet ครับ ให้เราเลือกนะครับ บัญชี เอ็ม ที โฟร์ ที่เราต้องการถอนเงิน อย่างเช่น วันนี้ผมมีกำไรนะครับ สิบ เหรียญ ผมอยากจะถอนนะครับ ผมก็กดเป็น สิบ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็กดคำว่า transfer นะครับรอระบบสักครู่อ่ะนี่นะครับคือตัวอย่างที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ จะขึ้นว่า success นะครับ แล้วเรามาดูซ้ายมือข้างบนของเรานะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะมี สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีเงินอยู่ในตัว wallet แบบนี้แล้วนะครับ ให้เราไปที่เมนู Finance ครับ ไปที่ Finance นะครับ อ่ะเรามาที่เมนู Withdraw นะครับ Withdraw นะครับอ่ะเรามาที่เมนู Withdraw ตรงนี้นะครับให้เลือกบัญชีธนาคารนะครับ ที่เราบางคนอาจจะผูกมากกว่าหนึ่งบัญชีเนี่ยจะเป็นกสิกรไทยพาณิชย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีอยากจะเอาเข้าบัญชีไหนนะครับ ให้ทำการเลือกบัญชีมา ตรงนี้ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ เพราะมันเป็น wallet เพราะเราจะถอนออกจาก wallet นะครับ ให้เราทำการกดจำนวนเงินที่จะถอน สิบ เหรียญนะครับอ่ะผมก็ต้องทำการ request โอ ที พี ต้องบอกว่าทำไมต้องมีระบบ โอ ที พี นะครับ เพราะเราสามารถรู้ระบบหลังบ้านคนอื่นได้ อาจจะรู้รหัส ผมอาจจะไปรู้รหัสคุณพี่ หรือคุณพี่อาจจะรู้รหัสผม แต่สุดท้ายไม่ว่าใครจะรู้รหัสใครก็แล้วแต่นะครับ บัญชีที่ถอนก็คือต้องตรงกับชื่อเจ้าของบัญชี เท่านั้นเงินมันถึงจะเข้านะครับ โบรกจะไม่โอนผิดชื่อผิดบัญชีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะรู้รหัสเราก็ไม่สามารถถอนเงินของเราไปได้นะครับ อันนี้คือความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับอ่ะเราก็ทำการ request โอ ที พี นะครับทีนี้ โอ ที พี มันจะส่งไปที่อีเมลนะครับ ที่เราทำการสมัครนะครับอ่าให้เราเข้าไปที่อีเมลที่เราทำการสมัคร จะมีเมลส่ง โอ ที พี มาให้เรานะครับ รอสักครู่นะ ผมรอ โอ ที พี แป๊บนึงครับ เดี๋ยวกรอกให้ดูกันสดเลย ผมผมเข้าไปที่อีเมลของผมแล้วนะครับก็ผมได้ โอ ที พี มาเรียบร้อย ผมจะทำการกรอกให้ดูนะครับ ทีนี้พอเรากรอก โอ ที พี ที่เราได้มาแล้วนะครับ อ่า ใครที่ถามว่า อ่า อีเมลนะครับ เขาส่งมาจะชื่อว่าอะไร จะชื่อว่า โอ ที พี เลยนะครับ เมลก็จะส่งไปว่า อ่า ของ Exclusive วี ไอ พี โอ ที พี Withdraw นะครับ เราสามารถเอาตัวเลขนะครับ มากรอก แล้วก็กด Submit นะครับ ให้ระบบทำงาน อ่ะ นี่คือตัวอย่างที่ถอนเงินเสร็จสมบูรณ์นะครับ จะขึ้นว่า Success แล้วซ้ายมือข้างบนตรง Wallet ของเรานะครับ เงินก็จะถูกหายไป ทีนี้เราก็จะรอเงินเข้านะครับ ของ Exclusive นะครับ อ่า เงินนะครับ เข้าบัญชีนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ปกติเนี่ยผมถอนเนี่ยก็ประมาณ สอง นาที สาม นาทีก็เงินเข้าบัญชีแล้วนะครับ ยกเว้นว่าจะมีคำสั่งการถอนเยอะอะไรอย่างนี้ครับ ก็จะช้านิดนึง แต่ถ้าเป็นปกติเนี่ยก็จะถอนไวมากครับ ก็เราก็เข้าไปดูเงินเรานะครับ ที่บัญชีธนาคารของเราว่าเงินเข้าแล้วหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมาสอนในส่วนของการถอนเงินนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ได้ทำการถอนกำไรกันไปใช้นะครับผม งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ